เมื่อสถานการณ์ของการสืบราชสันตติวงศ์ของราชวงศ์ไทยนั้นยังคงคลุมเครือและถึงแม้ว่าหลายฝ่ายต่างก็ยังคงมีความเชื่อมั่นกันที่ว่าพระธิดาพระองค์โตที่สืบสายเลือดสีน้ำเงินมาอย่างแท้จริง อย่างสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานั้นจะเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ต่อไป แต่ในวันนี้ทุกอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดเอาไว้ก็ได้ เมื่อได้มีข่าววงในที่ลับมากได้ถูกเผยแพร่ออกมาถึงการนำเอาชื่อของท่านอ้น วัชเรศรวิวัชรวงศ์เข้ามาอยู่ในกรมทะเบียนราษฎร์แห่งทางราชสำนักไทยแล้วอย่างเป็นทางการ และเรื่องนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งข่าววงในที่น่าชื่นชมยินดียิ่งนัก และที่มาของข่าววงในนี่เองก็มาจากช่องของคุณสุนัยทีวี อีกหนึ่งในอดีตนักการเมืองผู้คล่ำวอดผู้ที่มีเส้นสายวงในมาอย่างต่อเนื่อง และสำหรับสถานการณ์ของท่านอ้นนั้นเหล่าบรรดานักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยและนักวิเคราะห์หลายฝ่ายพวกเขาต่างก็เฝ้าตามติดและจับจ้องถึงเรื่องนี้กันมาอย่างใกล้ชิด ท่านอ้นอีกหนึ่งในพระราชโอรสพระองค์ที่สองที่ประสูติแต่คุณสุจาริณีวิวัชรวงศ์โดยแต่แรกประสูติท่านอ้นมีพระยศเป็นถึงหม่อมเจ้าโดยมีพระนามว่าหม่อมเจ้าวัชเรศรมหิดลแต่ด้วยความขัดแย้งภายในครอบครัวส่วนพระองค์จึงทำให้เหล่าบรรดาวิวัชรวงศ์นั้น ต้องถูกถอดฐานันดรศักดิ์และอเปหิลี้ภัยไปอยู่ยังประเทศสหรัฐอเมริกาจวบจนถึงปัจจุบันนี้อีกด้วย สำหรับท่านอ้นวัชเรศรดูเหมือนจะเป็นคนเดียวเพียงเท่านั้นหนึ่งในพระราชโอรสทั้งสี่ที่ออกสื่อไทยอย่างโดดเด่นมากที่สุดซึ่งนอกเหนือจากการมีอาชีพทนายความแล้วท่านอ้นก็ยังได้มีโอกาสเข้าร่วมงานพิธีต่างๆอย่างมากมายเกี่ยวกับชุมชนชาวไทยในต่างประเทศอยู่เนืองๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปทำบุญที่วัดไทย หรือการก่อตั้งกองทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนไทยในต่างประเทศอีกทั้งก็ยังมีงานบุญงานกุศลต่างๆที่ท่านอ้นได้ไปร่วมทำพิธีทั้งในประเทศและนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษอินเดียและอย่างล่าสุดก็ประเทศลาวเป็นต้น และก็แน่นอนว่าชื่อเสียงและความศรัทธาที่ท่านอ้นนั้นได้รับจากประชาชนชาวไทยในต่างประเทศก็มีมากมายจนผิดหูผิดตา จนหลายฝ่ายต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานาว่า หรือว่าท่านอ้นอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งแห่งทางราชสำนักไทยผู้ที่มากไปด้วยบุญบารมีและหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์มาอย่างเต็มแรงเกินเบอร์อีกด้วย ผนวกกับการมีเจ๊ดันอย่างคุณไพลินคุ้มสิริ อีกหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทที่สำคัญทางการเมืองคอยช่วยปูทางและเชื่อมโยงเส้นสายวงใน ให้ท่านอ้นนั้นได้กลับมามีบทบาทที่สำคัญและเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนชาวไทยนั่นเอง เจ๊ดันคนนี้เธอไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเธอมีทั้งชื่อเสียงและธุรกิจเกี่ยวกับความงามที่ยิ่งใหญ่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลายๆคนรู้จักเธออีกทั้งเส้นสายวงในก็รู้จักเธอกันเป็นอย่างดีเธอทำตัวราวกับเป็นแม่แท้ๆของท่านอ้นซะด้วยซ้ำด้วยความที่มีความละไม้คล้ายคลึงกับหม่อมสุจาริณีเป็นอย่างมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วซึ่งก็เรียกได้ว่าเธอนั้นทั้งรักและห่วงใยและดูแลทนุถนอมท่านอ้นเป็นอย่างดีอีกด้วย ไม่ว่าท่านอ้นจะไปปรากฏตัวณที่แห่งใดก็ตาม ก็จะต้องปรากฏภาพของเธอคนนี้ล่ะคุณไพลินคอยตามติดเป็นเงาตามตัวไปด้วยตลอดเวลา และในวันนี้กับการปรากฏตัวอีกครั้งของท่านอ้นที่หลวงพระบางก็ได้เป็นอีกหนึ่งสัญญาณแรงที่ชัดเจนถึงการกลับมามีบทบาทที่สำคัญอีกครั้งของท่านอ้นนั่นเองและก็แน่นอนว่าสัญญาณนี้ มันช่างแรงมากเมื่อในเฟซบุ๊กของคุณไพลินคุ้มสิริเธอได้อัปเดตและโพสต์ถึงเรื่องราวนี้ออกมาได้อย่างน่าสนใจ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนเธอได้เข้าเยี่ยมคารวะท่านชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาณห้องรับรองชั้นที่ 10 โดยได้มีการนั่งคุยสนทนาซักถามสารทุกข์สุขดิบกันอย่างมากมาย ด้วยเวลาที่มากถึง1ชั่วโมงเต็มและนอกจากนี้เธอก็ยังได้เข้ากราบนมัสการหลวงพ่อสมเด็จเจ้าอาวาสวัดโพ อีกหนึ่งในสมเด็จเจ้าอาวาสผู้ที่มีเส้นสายวงใน ที่เกี่ยวข้องและผูกพันกับทางราชสำนักไทยเป็นอย่างมากอีกด้วย และนอกจากนี้เธอก็ยังได้เข้าพบดร.อาทิตย์อุไรรัตน์อีกหนึ่งในบุคคลที่สำคัญผู้ที่มีบทบาททางแวดวงทางการเมืองมาอย่างต่อเนื่องและสืบเนื่องมาจากสถานการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้เองผนวกกับการปรากฏตัวของท่านอ้นอีกครั้งที่หลวงพระบางในครั้งนี้ซึ่งเป็นการเดินทางมาทำบุญทอดผ้าป่าอีกทั้งก็ยังได้มีการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนให้แก่พระสงฆ์ทั้ง5วัดและคอมพิวเตอร์ทั้ง4เครื่องให้กับโรงพยาบาลอีกด้วยซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและยินดีไม่ใช่น้อยแต่เรื่องนี้จะแฝงไปด้วยนัยยะอะไรหรือไม่อย่างไร ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป แต่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ร้อนแรงที่ได้ทำให้หลายๆคนนั้นได้ลุ้นและรอคอย กับการกลับมาอีกครั้งของพวกเขากันอย่างใจจดใจจ่อ การเดินทางไปทำบุญที่หลวงพระบางของท่านอ้นในครั้งนี้ ได้รับกระแสตอบรับที่แรงเกินเบอร์ผนวกกับข่าวที่แรงมากมาจากวงในถึงการนำชื่อของท่านอ้นนั้นย้ายเข้าทะเบียนราษฎร์แห่งทางราชสำนักไทยอย่างเป็นทางการแล้วอีกด้วย และการเดินทางไปทำบุญที่หลวงพระบางในครั้งนี้ของท่านอ้นที่เกือบจะเฉียดผืนแผ่นดินไทยนั้นจะเป็นการเดินทางมาเพื่อเจรจาต่อรองและพบบุคคลที่สำคัญเพื่อให้เหล่าบรรดาวิวัชรวงศ์นั้นถึงฝั่งฝันใช่หรือไม่ พร้อมกับการดันแบบสุดฤทธิ์จากแม่ยกอย่างคุณไพลินนั่นเองพวกเขาจะสมหวังและฝันนี้จะเป็นจริงหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป แบบอยากกระพริบตากันเลยทีเดียวกับสัญญาณที่ชัดเจนและเริ่มได้มีความร้อนแรงมากยิ่งขึ้นเช่นนี้ และสำหรับเรื่องราวทั้งหมดนี้ซึ่งก็คงจะต้องเมื่อสถานการณ์ของการ